สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาไล่งัวเข้าคอกเข้าแลงแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ บรรยากาศก็คือครึ้มๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า คือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ ก็ไล่งัวเมือไล่ <laughs> งัวก็บ่ยอมเมือเดะค่ะ ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่างัวเพิ่นก็ยังบ่ทันอยากเมือเนาะ เพิ่นก็ยังอยากกินหญ้ากินหยังอยู่เนาะ หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกค่ะพี่น้อง แบบฝนบ่ค่อยตก ตกอยู่แต่ตกมาบ่ฮอดบ้านอั่นสาวลาวเนาะ เนาะจ้า เพราะว่าก็สิคือพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะเป็นมันสิเป็นหญ้าแห้งๆเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยมีหญ้าหลายดอกจ้ะ พอถึงยามแล้งจั่งซี้เนาะ ฝนบ่ตกมาหญ้าก็แห้ง เราก็สิหาซื้อเฟืองแหละเนาะ มาไว้ให้งัวหั้นนะ เนาะจ้ะ ก็เราก็สิไปซื้อเฟือง เฟืองก็เฟืองคืออะไรเพิ่นสิว่าอีก บ้านหนูสิเอิ้นเพืองเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าภาษาอีสานน่ะเพิ่นอาจจะเอิ้นฟางเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ฮึ น่าสิแม่นแหละเนาะค่ะ <laughs> ก็สิซื้อรถหนึ่งก็สิประมาณห้าสิบ รถละแสนพู้นเด้อจ้ะพี่น้อง เฟืองคุมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ เฟืองเนาะ บ้านเอิ้นบ้านข้อยก็เอิ้นเพืองหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ